สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษร้าน PC แทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ วันนี้มารีวิว 40 แรงครับผม ตัวนี้เข้ามาใหม่ครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น L4018 นะครับผม เป็นรุ่น DT ครับผม L4018 DT จดทะเบียนปี 63 ครับ อันนี้ปีใหม่ๆเลย ราคาเบาๆครับผม ตัวรถสีสันเดิมๆครับ คันนี้เครื่องเดิมๆนะครับผม เครื่องไม่เคกไม่ไอน้ำไม่ดันครับ รถไม่เคยตัดท่อนเกียร์ไม่เคยเปิดครับผม อันนี้เลขไมล์มันไม่ขึ้นนะครับผม ผมก็เลยเปลี่ยนเรือนไมล์ใหม่ เปลี่ยนเรือนไมล์ให้ใหม่นะครับผม ยางหน้าหลังตั้งแต่พร้อมรถนะครับ ยางหน้าก็ประมาณ 60% ได้ครับผม ยางหลังประมาณ 70% ได้ครับ ท้ายสวยนะครับผม ซีลล้อสองฝั่งไม่เคยแกะครับ ฝาไฮดรอลิกไม่เคยเปิดครับผม PTO แทบไม่ได้ใช้งานครับ เครื่องเกียร์ดีครับผม เกียร์เงียบๆ เฟืองท้ายเงียบๆเลยครับผม คันนี้ครับผม ขายอุปกรณ์ดันหน้าไปก่อนนะครับ อุปกรณ์เฉพาะดันหน้าไปก่อน ท่านใดที่ อยากได้อุปกรณ์หลัง ผานหลังโรตารี่ก็โทรมาคุยกันนะครับ ที่เบอร์ 0816004753 0816004753 อยู่ร้านอยู่บ้านเสียว ตำบลเสียว อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับผม คลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมขอให้เฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปไม่เจ็บไม่จนครับผมจากใจ PC Tractor ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ